มาเริ่ม quest กันต่อ ออกเดินทางอีกครั้ง โอ้ จะรู้สึกไหม พระเจ้าเราอยู่ที่นี่เราอยู่ที่ไหนกัน ตรวจพบโลหิตมังกร กำลังเริ่มเล่นบันทึก 2201 นี่คือเอเลี่ยน คนอื่นๆต่างพูดว่าข้าควรบันทึกการค้นพบของข้าไว้ดังนั้น ข้าจึงอยู่ที่นี่แล้ว อะ มันใช้เวลาสักพักแต่ข้าจะได้จัดการ หลอมรวมพลังแห่งมังกรเข้ากับเหล่าแมวแล้ว ข้าตัดสินใจแล้วข้าจะเรียกการสร้างของข้านี้ว่า โลหิตมังกร เกิดอะไรขึ้นเหมียว ก่อนอื่นออกจากที่นี่ก่อนเร็วเข้า เดี๋ยวใจเย็น เราจะชแวบออกไปยังไงโอ้โดนมันล้อมอย่างนี้ นั่นดาโคตโอ้ยมาเลยตอนนี้ <laughs> ลองอวดดีใส่ข้าอีกครั้งแล้วพี่สาวของเจ้าต้องชดใช้ เฮ้ยเดี๋ยวใครคือเอเลี่ยน บ้าเอ้ยคิดว่าเราต้องการ เล่นตามเกมไปก่อนแล้วเหรอ เอาละมังกรตัวต่อไป ล้มตัวลงนอนบนน้ำ เอาละ ข้าอาจจะงงไปหน่อยเมื่อกี้แต่ข้ามั่นใจว่าหอนาฬิกา จะช่วยเราได้ หอนาฬิกา จะออกไปทางไหนนี่ <laughs> เราอย่าเดินเข้าใส่ เรายังสู้ไม่ได้เรายังสู้ไม่ได้โอ้ติดเขาติดเขา อุ๊บอุ๊บอุ๊บโอ้หลุดไปได้แล้ว ไปไหนเนี่ย เซฟหน่อย โอ้ย สึกหายใจไม่ทั่วท้อง กินน้ำ อุ๊ยลั่น <laughs> นี่เนี่ย ไปยัง ลบ นี่ ฮึบปุ๊บ เจ้าคือโลหิตมังกร นั่นหรือ ถูกต้องแล้ว และ จะไม่มีมังกรตัวไหนขวางทางเราได้ ข้าเห็นแล้วแต่เจ้าต้องเดินบนน้ำได้ เพื่อสำเร็จสิ่งนั้น หา ให้ข้าเขียนแผนที่ให้นะ ถ้าเกิดติดขัดอะไรอย่ากังวล ที่จะถามหอนาฬิกา อ๋อ โลหิตมังกร ถ้าอยากจะเดินบนน้ำได้ให้ไปที่เมืองอุ้งเท้าแมวสิอยู่ทางทิศตะวันตก อ๋อ อ๋อการคุยกับผู้ใหญ่บ้านได้นี่เราต้อง ทำ quest หลักใช่ไหม อ๋อถึงจะเดินบนน้ำได้ โอ้โหโอ้โห เห็นบินอยู่บนน้ำแล้ว เดินทางการเดินทางนี้ยาวไกลอุ้ยโอ้โห มาน้ำหมด ลบ นี่แหละนี่แหละ โอ้ย ข้าได้ยินมาว่าเจ้าได้เรียนวิชา ฝ่าเท้าเหนือวารีมาจากเมืองอุ้งเท้าเฮ้ยยังไม่ได้ไปเลย <laughs> น่าจะเป็นการทำให้อาชีพช่วยชีวิตของข้าสูญเปล่าเลย อ๋อถ้าไปต่อไม่ได้ให้มาคุยกับไอ้นี่ มันจะบอกว่าไปไหนต่ออ๋อ ต้องฝึกวิชา เดินบนน้ำให้ได้ โอ้โหมังกร มังกรน้ำ ส้ม ทำไมไม่ได้ของที่ต้องการเลยวะ เสื้อก็มีอยู่แค่นี้ เดินเดิน นี่เนี่ยนี่เนี่ย เดินเดินปึ๊บ โอ้ย โอ้ย เกือบตาย มาน้ำไม่พอ ตายเหน่ตายเหน่ ออมออมออม โอ้ quest ขึ้นแล้ว คุยกับผู้ใหญ่บ้านได้แล้วสิ ผู้ใหญ่บ้านนี่เล่นตัวเล่นตัว หนทางสู่วิชาฝ่าเท้าเหนือวารี ต้องการวิชาฝ่าเท้าเหนือวารีต้องการความช่วยเหลือ ผู้ว่า ใช่แล้ว นี่แหละวิธีที่เราจะเข้าถึงมังกรนั้นได้ โอ้โห เจ้ามาที่นี่เพราะประกาศภารกิจนั่นใช่ไหมเยี่ยมเลยเหมียว แมวมือขวา ของข้าพุช เขาออกไปค้นหา ศึกษาวิธีการเดินบนน้ำแต่แล้วเขาก็หายไป หา <coughs> ที่นั่นมี monster น้ำ ใหญ่ยักษ์อยู่ข้าต้องการจัดการมัน ก็มันนะกินปลาของข้าจนหมด แถมยังจมเรือทุกลำของข้าแล้วเมืองอุ้งเท้าเหมียวที่ไม่มีทั้งเรือและปลายังจะมีประโยชน์อะไรอีก ถ้าเราหาพุชเจอ ท่านจะสอน เราถึงวิธีการเดินบนน้ำ ด้วยได้ไหม เราจะเดินบนน้ำไปด้วยกัน เอาละสหายเหมียว ตามหาพุชกันเถอะ พุชมันอยู่ไหน โอ้โหมีสองที่ ตรงนี้ก่อนละกัน ไม่ใช่ที่นี่ฮะลองหาที่อื่นต่อกันเถอะ โอ้ ปุ๊บ <laughs> ยังพิ้วอยู่ กิสพุทธอยู่ที่ไหนนะ ใจเย็น ข้ากำลังตรวจดูเส้นทางแปลกๆนี้อยู่ เจอร่องรอยแล้ว เราต้องหาพุทธเจอแน่ๆเราตามเส้นทางนี้ไปกันเถอะ ไหนวะ เอ๊ะทำไมมีทางแยก ทางแยกออกไปสองทาง แต่มีเพียงทางเดียวเท่านั้นที่ถูกต้อง ทางไหนล่ะ <coughs> ซูมออกดิ อ๋อ ในเมืองนั่นเหรอ ไปถามชาวแมวกันเถอะเผื่อพวกเขาจะเห็นพุสบ้าง พุสเหรอ เขาไปยังดินแดนที่สาบสูญเมื่อ3 วันก่อนแต่ยังไม่เห็นเขากลับมาเลย ไม่3 วันเขาอาจจะ มอดม้วยไปแล้วก็ได้เร็วเข้า นี่เพิ่งออกมาจากดินแดนนั้นต้องกลับเข้าไปอีกแล้วเหรอนี่ โอ้ ใจกลางเลย โอ้โห เงียบ เจ้าคือพุทธหรือเปล่า เงียบๆสิขอโทษ ข้ากำลังศึกษาอยู่ว่า monster เหล่านี้ลอยตัวได้อย่างไร เจ้าหายตัวไป3 วันแล้วนะ ท่านผู้ว่าส่งเรามาให้ตามหาเจ้า3 วัน งั้นข้าคงต้องกลับแล้วแหละ เจอกันที่เมืองอุ้งเท้าแมวนะ อุ้งเท้าเหมียวนะอ้าย โอ้โห โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย นึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว เดินกลับมา อย่างหวาดเสียว สักวันข้าจะกลับมากระทืบพวกเจ้า <laughs> ข้าสาบาน ไม่ใช่สิ่งที่ต้องการ อึ๊บ เอาละ การผสมผสาน ข้าต้องช่วยแก้ปัญหาเกี่ยวกับวิชาฝ่าเท้าเหนือวารี มาพบข้าที่สะพานพุส ข้าอยากให้เจ้านำส่วนผสมเหล่านี้ ไปให้เหล่านักเวท และขอให้พวกเขาช่วยผสมมัน ทำไมต้องเป็นเราด้วย พวกเขาเกลียดพุส มันเป็นแบบนี้มานานแล้วแหละ เรื่องมันเริ่มมาจากปาภาคารคริสตัล เหล่านักเวทได้มาพร้อมกับต้นแบบวิชา ฝ่าเท้าเหนือวารี แต่ว่ามันไม่สำเร็จ ข้าได้ศึกษามนต์คัมภีร์และแก้ไขมันด้วยวิทยาศาสตร์ ใช่ นักเวทพวกนั้นน่ะเกลียดวิทยาศาสตร์ โอ้ พระเจ้าแมว เยี่ยมไปเลย ปล่อยให้เราจัดการเอง ไหน โอ้โห เดินไกลอีกแล้ว กริ่งกริ่งโอ้โหเคลียร์พื้นที่ก่อน เป็นดงเลยนะ ปุ๊บ โอ้โหหลายตัว ปุ๊บออก ออก ออกที เคลียร์พื้นที่ก่อนเคลียร์พื้นที่ก่อน ผมไม่โดน โอ้ย โอ้ เสียเลือดไปเยอะ เห็นพวกนั้นหรือเปล่า พวกโจรน่ะ ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่กันได้นะเหมียว มาดูกันเถอะ ดูซิว่าเราจะค่อยๆจัดการพวกมันทีละคนได้ไหม เป็น assassin เหรอ โอ้ โอ้ เดือดนะเดือด โจรนี่ไม่ธรรมดาจริง อุ๊ย <laughs> พวกโจรพวกนั้นไม่เห็นเรา แมวนักเวทเจ้าอยู่ในนั้นหรือเปล่า เมียวจากการพวกโจรพวกนั้นแล้วขอบคุณ พวกนั้นขโมยคาถาของเราไป ให้เจ้านักเวทจอมขี้โกง พวกเจ้าจะช่วยเราหน่อย ด้วยการผสมส่วนผสมเหล่านี้ให้เราได้ไหม เมียว นี่มันดูคุ้นๆยังไงชอบกล เจ้าอยากได้เจ้าอยากจะเอาอะไร เจ้าอยากจะเอาไปทำอะไรเหรอ มันเอาไปให้ท่านผู้ว่าเนี่ย โอเคถ้างั้น นักเวทได้ให้ขวด น้ำยาแก่คุณโอ้ผสมเสร็จแล้วเหรอ อัพอะไรได้บ้างเนี่ย500 600อุ้ยมีตั้ง 2,000 อัพนี้หน่อยแล้วกัน เป็นฝูเลเวล3ทอง600เลเวล7 700อ่ะ กดผิดอีกแล้วลั่น700ใช้ เอาละเลเวล8แล้ว <laughs> เวทสูงนี่แต่ ตาย <laughs> ถือว่าว้าไปแล้วกัน ข้าต้องการคนช่วยเหลือแก้ปัญหาเกี่ยวกับวิชา ฝ่าเท้าวารีมาพบข้าที่สะพานนะพุส ฮะ quest กู เริ่มใหม่เลยเหรอ ข้าอยากให้เจ้านำส่วนผสมเหล่านี้ ไปให้นักเวทแล้วขอให้ พวกเขาช่วยผสมมัน ทำไมต้องเป็นเราล่ะ เพราะพวกเขาเกลียดพุทธมันเป็นแบบนี้มานานแล้วแหละ เรื่องมันเริ่มจากที่ปากคาบานคริสตัล ข้าเข้าใจแล้ว <laughs> ข้าเข้าใจแล้ว โถนึกว่าจะนั่นได้ กลับไปใหม่ โอ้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  กลับไปใหม่ รอบสองครับ ไม่สู้แล้ว ไปพูดพลเพเข้ามาเลย ไม่พูดพลเพฟันฟันฟัน โอ้ไม่พูดเพราะทำเพลงแล้ว โอ้ย ข้าไม่เสียเวลาแล้ว ไป อย่าห้าวอย่าห้าว อย่าห้าว ตายไปกี่รอบแล้วไม่จำสักที เซฟก่อน ตื่น <laughs> ข้ามาแล้ว คุณได้ขวดน้ำยา แก่พุทธ ยอดเยี่ยมมาก ข้าแทบจะรอทำให้สำเร็จไม่ไหวใช่ ข้าต้องไปเอาถึง2 รอบ เยี่ยมมากข้ามีรางวัลงามๆให้เจ้าเช่นกัน โอ้ขวาเลเวล19เลเวล30ถ้าดูจากสภาพก็ต้องเปลี่ยนอาวุธแล้วแหละ แต่ นักขโมยจอมโกหก เดี๋ยวสรุปข้าเดินบนน้ำได้อย่างเนี้ย <laughs> รับกัน งั้น ตัดจบก่อน